อ่านะครับผม สวัสดีนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับพวกเราวง Sixnature นะครับ วันนี้เราก็มาแค่สองคนนะครับ มีผมเบิ้ลนะครับ Sixnature แล้วก็นินนะครับมือกลองของเรานะครับผมวันนี้เราก็มาในรูปแบบของกลองไฟฟ้านะครับผม เออไม่ทราบว่ากลองนี้ยี่ห้ออะไรนะครับผม
โรแลนด์ครับ
รุ่นอะไรครับ
ออกทาแพด
Octapad
ครับ
นะครับผมเป็นถือว่าเป็นกลองที่เรียกได้ว่าเสียงดีนะครับผม แล้วก็นี่คือแบบว่าอ่ะกระซิบกระซิบหน่อยว่า ราคาตั้งเนี่ยมันอยู่ที่กี่บาท
ราคาตั้งก็สามหมื่นปลายๆ
แต่ซื้ออ่ะอ่ะเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
นะโอเคนะครับก็วันวันนี้เราก็จะให้น้องนินมาแบบว่า พูดคุยกับพวกเรานะว่าเอ๊ะที่มาที่ไปของน้องนินเนี่ย เรียนมาจากที่ไหนจบมาจากที่ไหนนะครับเรียนกลองกับใครมานะผมอ่าเริ่มจากที่ว่าเรียนมัธมัธยมจากที่ไหนนะครับ
เอ่อบดินทร์สามครับ
บดินทร์สามบดินทร์สามเห็นเขาว่าแบบว่าสาวสวยมาก
สุดยอด
เรียกได้ว่าผ่านผ่านมาเยอะ ผ่านมือนินมา
ไม่ใช่
เนอะอ่ะแล้วก็เรียนปริญญาตรีครับผม
เออผมไปเรียนมหิดลปีหนึ่งครับ
อ๋อครับผมแล้วก็บอกว่าเกิดเกิดเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดปัญหาทางความคิดขึ้น
<laughs> เนอะผมเรียกเรียกได้ว่าเรียกได้ว่าเครียดนะคือตอนนั้นเห็นได้ข่าวว่าซ้อมจนจนเครียดเลย ก็เลยแบบแบบว่าเฮ้ยมันแบบว่าอาจอาจจะไม่ใช่ทางทางนั้นเลยสักที
<laughs> ใช่
ทีเดียวก็เลยบอกว่าออกมาเรียนตอนนี้เรียนอยู่อยู่ที่ไหนครับ
เรียนนิเทศมรังสิตครับนิเทศโฆษณา
อ่า ครับผมก็คือจากที่ผมดูเนี่ยคือแบบว่าน้องนินจะเลือกที่จะอยู่สถานที่ที่แบบว่าขึ้นชื่อเรื่องสาวสาวสวยนะครับผมผมก็เลยรู้เลยว่านินเป็นคนยังไงนะ <laughs> เนอะอ่ะแล้วก็เริ่มแรกเลยเรียนกลองมาจากใครครับ
เริ่มแรกเลยตอนอยู่วงโยที่บดินทร์ศาสตร์
ครับผม
ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อพี่หยี
อ่าพี่หยี
ครับ
ตอนถ้าเป็นในตอนเนี้ยคนในวงวงการกลองก็จะรู้ว่าเขาเป็นใครนะครับก็จะเล่น
ใช่
backup ให้กับแคลรี่บลาบลาแล้วก็มีใครนะครับ
โอ้เพียบเลยครับ
โอ้เพียบแล้วแล้วก็เป็นมือกลองห้องห้องอัดด้วยนะครับแล้วก็อัดเพลงให้กับวงพวกเรานะวง Sixnature ด้วยครับเพลงโปรดเชื่อผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับผม
อืม
ครับผมแล้วก็อ่าแล้วก็พอเรียนกลองจากในวงโยปุ๊บแล้วก็ไปเรียนกลองจากใครเรียนกลองจากใครเพิ่มอะครับ
ก็มีผมไปเรียนช่วงนั้นไปเรียนข้างนอกนิดหน่อยครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เรียนนานอะไรมากที่เรียนนานๆก็จะมีอาจารย์สู่แรมเทคอะครับ
ครับผม อืม อืม
สามปี
อืม
มสี่ถึงมหก
อ๋อมสี่ถึงมหกก็เรียกเรียกได้ว่าคือเป็นเด็กปั้นพี่สูเลย
ใช่ ใช่ครับ <laughs> ไม่รู้เขาปั้นผมหรือเปล่า
<laughs> เออมึงอยากเก่งมึงก็เก่งเก่งไปเถอะกูไม่ไม่เกี่ยวอะไรด้วย <laughs> นะครับผมโอเคครับแล้วก็เอ่อ ตอนนี้ก็คือมาอยู่กับวงของของเราวง Six Sixnature อยู่ได้ประมาณ
สามเดือนมั้งสามสี่เดือน
นานเออสาม สามสามสี่เดือนแล้วเนาะ นะผมแล้วก็แบบผลผลงานที่ผ่านมานี่เคยผ่านงานทางด้านไหนมาบ้างครับผม เดินแบบส่องพระเครื่องแบบน้องแฟรงค์ด้วยหรือเปล่า
ไม่ไม่
<laughs>
<laughs> ก็ผลงานที่ผ่านมาก็มีประกวดบ้างประกวดยามาฮ่าอะไร
ประกวด อ่าครับผมประกวดนี่คือประกวดในรูปแบบของวงโยหรือว่าเป็นรูปแบบของการตีกลองชุดครับ
เป็นตีกลองชุด
อ่าครับผมรายรายการไหนนะครับ
เป็น Popular อะไร Music มั้งไม่แน่ใจ
อ๋อ
จำไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อครับแล้วได้
นานละ
ได้รางวัลอะไรมาบ้างครับ
ก็ได้ที่สองรอบหนึ่งนะครับ
อ่าครับผม
แล้วก็ได้ที่ห้ารอบหนึ่ง
โอ้ยโอเคแล้วตอนนั้นอยู่มมอะไรนะครับ
ก็จบม หกที่ได้ที่สอง
อ๋อครับผม
แล้วก็ตอนปีหนึ่ง ปีหนึ่งรอบแรกอะ
อืม ปีหนึ่งรอบแรกอ๋อโอเคใช่ใช่ใช่เออปีหนึ่งรอบแรกได้ที่ห้ามา
<laughs> ปีหนึ่งรอบแรก ใช่
อ๋อโอเคถือว่าพัฒนาขึ้นได้ตัวเลข
มากขึ้นใช่
ยอดเพิ่มมากขึ้นนะโอเคนะจากที่สองเป็นที่ที่ห้าไป นะ <laughs> โอเคครับแล้วก็ เดี๋ยววันนี้เราจะให้น้องนินได้มาโชว์กลอง <laughs> โชว์กลองไฟฟ้านะครับโรแลนด์รุ่น Octapad นะโอเคเดี๋ยวผม